สำหรับความประทับใจที่ตัวพันเองเนี่ยมีกับคุณแม่เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าคุณแม่นี่ต้องบอกว่าคือทุกอย่างจริงๆแบบในชีวิตตั้งแต่เด็กนะคะเพราะว่าพรเนี่ยเป็นลูกสาวคนเดียวด้วยแล้วก็ จริงๆเราเติบโตมาเนี่ยคือพรเติบโตมาคู่กับคุณแม่ตลอดเลยคือเราเติบโตมาเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในสายธุรกิจมากคือโตก็ต้องคือโตในเรียกว่าใต้โต๊ะบัญชีเลยอะ คือโตมาคุณแม่ก็เลี้ยงเราไปด้วยทำงานไปด้วยหลายอย่างเนี่ยที่เราได้ซึมซับต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้เราแบบเป็นคนที่เป็นแบบนี้แล้วก็มีความคิดแบบนี้แบบจริงๆต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยค่อนข้างมีอิทธิพลกับตัวพรเองมากอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการปลูกฝังในเรื่องการใช้ชีวิตการทำงานการอยู่ให้คนแบบอยู่อย่างเอ็นดูการอยู่ให้เราเนี่ยอยู่ได้โดยที่เราไม่สามารถ เรียกว่าอะไรดีล่ะแบบก็คือพึ่งตัวเองโดยไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นมากนะคะก็คือคุณแม่จะสอนให้เราทำเป็นตั้งแต่ถึงแม้เราจะมีพี่เลี้ยงคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็สามารถรีดผ้าเองซักผ้าเองแล้วก็ทำความสะอาดทุกอย่างทำกับข้าวเป็นทุกอย่างเราทำเป็นหมดนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า ชีวิต หลายๆอย่างเนี่ยคือเราเห็นคุณแม่ในการเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กเนี่ยเรารู้ได้ว่าทุกอย่างเนี่ยทำด้วยใจ หล่อหลอมให้เราเป็นต้องบอกว่าพรเป็นคนทุกวันนี้ได้ เป็นแบบนี้ได้ มายืนอยู่ตรงนี้ได้ต้องบอกว่าเพราะคุณแม่เลยจริงๆทุกคำสั่งสอนทุกการเลี้ยงดู ทุกการวางแผนคุณแม่ต้องบอกว่าคุณแม่พรเป็นคนที่ วางแผนค่อนข้างเก่งมากในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะก็เลยบอกว่าตรงนี้เนี่ย เป็นผลพลอยได้จากคุณแม่จริงๆไม่รู้จะพูดอะไรนะ